ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมานะครับ 09 47 57 0556 พี่ add LINE เบอร์นี้ได้นะครับพี่ นะครับพี่โทรมาได้ครับชอบองค์ไหนโทรได้มาครับ นี่ครับพี่เมื่อตอนเที่ยงผมไปเหมาพระมาครับพี่ได้ หลวงพ่อโสธรนะพี่ ได้มาสามอย่างอะไรพี่นะ มี5กล่องนะครับเดี๋ยวมาแบ่งไลฟ์ก่อน3กล่องนะ พี่ใครไวใครได้กล่องละ700นะพี่นะได้มาแบบนี้พี่ดูเอาเองนะครับพี่เอากล่องแรกนะ ครับ นี่เลย นี่ครับ เขาก่อนได้มาโอ้โหลูกค้าโทรกันยุบยับยุบยับเลยไม่ทันเนาะ นี่ครับ ครับพี่กล่องแบบนี้เลยพี่นี่ครับ ครับพี่ ดูครับนี่ครับ แบบนี้เลยครับพี่นี่นะ เดี๋ยวแป๊บครับ เดี๋ยวแป๊บครับพี่เดี๋ยวหาอะไรแกะออกก่อนครับพี่ น่าใช้มากๆเลยจ้ะพี่จ๋า เนี่ยที่ซีนไว้อะพี่อันนี้ก่อนถูกไหมเห็นไหม ที่ผมซีนเนี่ยครับผมซีนไว้พระสวยครับไม่อยากให้ถลอกเป็นสามกษัตริย์นะพี่ครับพี่ดู นี่ แบบนี้ครับพี่ แบบนี้ครับ เดี๋ยว700 บาทจ้ะพี่700พี่เห็นไหมพี่เห็นไหม700ครับผมหากล้องก่อนนะพี่นะ แหมกล้องก็ไม่ได้เตรียมด้วย เอาไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ ไม่ได้เตรียมกล้องด้วย น่าจะกล้องไม่มีแล้วครับเนี่ยเจอแล้วพี่เจอกล้องแล้วเจอกล้องแล้วจ้า เร็วๆกันเลยเร็วๆเลยพี่ไม่มีการเตรียม พี่ดูครับ นี่ครับพี่ได้มาแบบนี้อะพี่นี่ครับ พี่ดูนะ สวยงามแบบนี้พี่ นี่ครับ700 บาทนี่พี่นะกล่องแรกนะ อันนี้กล่องแรกครับพี่กล่องแรกครับ700 บาทจ้า700 บาทนะพี่นะ700ครับสามกษัตริย์นี้มีองค์เดียวนะ มีองค์เดียวนะพี่ แล้วนี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่แบบนี้นะครับพี่ องค์ที่สอง องค์ที่สองเนื้อนี้ก็มีองค์เดียวนะนี่ครับ นี่ครับพี่แบบนี้เลยครับพี่แบบนี้เลยนะ ดูครับ ดูครับ700 บาทพี่ปลายทางบอก50 บาททุกกล่อง สวยงามมากเห็นไหมพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ รับนะครับที่ผมสินไว้คือไม่อยากแบบพระไม่สวย นี่ครับ นี่ครับพี่เห็นไหม นี่ครับพี่ กล่อง700นะพี่นะ700แบบนะครับพี่ แบบนะครับพี่นะ นี่กล่องที่สองมีองค์เดียวครับพี่ กล่องที่สองครับมีองค์เดียวครับพี่ นี่ครับ แต่นี้มีองค์เดียวครับพี่ โอ้โห กล่องแน่นปึ๊กเลยกล่องที่สาม นี่ครับได้มา5 องค์อันนี้มี3 องค์พี่ สีนี้มี3 องค์นะ ดูครับ ครับกล่องละ700ครับพี่ ครับ นี่ครับ 0947570556นะพี่นะพี่ดูครับนี่ นี่ครับพี่ ได้มาแบบนี้พี่ นี่ครับพี่ดูครับไปดูด้านหลังครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ เหมาบ้านมาได้เพิ่งได้มาเลยพี่เนี่ยฮะ นี่ครับ นี่ครับ เพิ่งได้มาครับพี่นี่ครับ พี่ชอบกล่องไหนพี่ทักพี่โทรมานะครับ0947570556นะพี่นะ แล้วผมมีปักน้ำรุ่น3 2 องค์ครับพี่เพิ่งได้มา นี่ครับพี่ อันนี้รุ่น3นะ2 องค์ครับลูกก็กล่องละ600นี่ครับพี่ นี่รุ่น3ครับพี่สวยงามมาก นี่เพิ่งได้มาครับพี่ก่อนขายหมดแล้วนะนี่เพิ่งได้มาครับนี่ ปากน้ำรุ่น3ครับ600ครับพี่สวยงามมากครับผงน้ำมัน นี่ครับกล่องแรกครับพี่ และกล่องที่2สวยงามมากครับรุ่น3ครับพี่โอ้โหนี่ครับ สวยงามมากจ้ะพี่ นี่กล่องละ600จ้ะพี่จ๋า เนี่ยนั่นตึ๊บเลยพี่เก่ายันกล่องอะผมแกะไม่ได้เลยครับเนี่ย แป๊บนึงครับพี่นะขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะ จะให้ดูหน้าหลังครับพี่ กล่องที่2เลยพี่นะ โหแกะยากมาก แป๊บนะพี่ได้ละนี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ เอา600 บาทพี่600ครับพี่ กล่องนี้2 600ครับพี่ เด็ดๆทั้งนั้นเลยครับพีนี้ครับพี่แล้วก็มีมีดนี่นะมีมีดพอเดิมครับนี่ครับ7 นิ้วเอา2,500ครับพี่นี่ครับนี่นะ พี่ดูครับ มีตีเก่าๆแบบนี้พี่นี่ครับ7 นิ้ว 2,500 ครับพี่เพิ่งได้มาครับคราวก่อนขายหมดแล้วครับพี่ลูกค้าโทรมาปิดโทรมาหาแย่งกัน นี่ครับของมีน้อยพี่นี่ครับ ดาเป็นเขาแกะนี่ หนุมานฉ่ำๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับ ลิงจับเข่า เขาแกะนี่ ครับพี่สุดยอด สุดยอดเลยพี่นี่ครับ สุดยอดพี่ 2,500 บาทจ้ะพี่จ๋า 2,500 ครับมีหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ มีหลวงพ่อเดิมครับพี่ นี่ครับโอ้โหจานเต็มสูบครับแหนบเงินนะพี่แหนบเงิน แหนบเงินนะนี่ครับมีหลวงพ่อเดิมครับ สุดยอดเลยจ้าสุดยอดเลยจ้าพี่ดีครับดีครับ เอา 2,500 บาทจ้ะพี่ 2,500 บาทนะ 2,500 นะพี่นะ มีครับหลวงพ่อจุก กุมหากันเนื้อชิ้นเงินในดำปึ๊ดเลยลพบุรีพี่ หลังลายผ้าเอา600 600พี่นะ600นะนี่ครับ นี่ครับเนื้อชิ้นเงินดำปึ๊ดเลยพี่นี่ครับ กูวัดปืน นี่ครับพี่ ลพบุรีจ้ะ เอา600จ้ะพี่600นะ600นะพี่นะนี่ครับ นี่ครับ มี3 องค์ ทรงเครื่องงาแกะพระเดิม เอาตัวละ900เลี่ยมเก่าๆโคตรสวยเลยพี่นี่ทรงเครื่องตัวที่1พี่ดูนะพี่เลือกเอาเลยนะแต่ตัว1ตัวที่เท่าไหร่อ่ะนี่ตัวที่1ทรงเครื่อง งาแกะของพ่อเดิมโคตรสวยเลยพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่เอา900 บาท900 บาทพี่ปลายทางบวก50 บาททุกกล่อง นี่ครับ ครับเอามาไลฟ์แบบแบ่งปันนะลดไม่ได้เลยนะพี่นี่ครับ หลักพันผมไม่ขายผมขาย900นะพี่ ตัวที่1ปกติเขาต้องขายหลักพันนะเนี่ยฮะ หลักหมื่นหลักแสนเขาขายกันนะนี่ตัวที่2งาแกะพอเดิม นี่ครับทรงเครื่อง แกะมือจะสวยงามมากครับพี่เอา900 บาทเลี่ยมเก่าโบราณแบบนี้ครับ เอา900 บาทครับตัวที่2สุดยอด นี่ครับพี่ตัวที่3โอ้โหทรงเครื่องเลยพี่900นี่ครับตัวที่3 900 บาท นะครับ900 บาทครับตัวที่3โคตรน่าใช้เลยพี่โคตรน่าใช้เลย ปิดตาพระธาตุครับเอา600มีองค์เดียวนะพี่ปิดตาพระธาตุครับ เลี่ยมวัด เลี่ยมวัดนะจ๊ะเอา600 600จ้ะพี่ นี่ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เนี่ยมันแตกรายงานด้วยพี่เนื้อหนึกตุ้มฟู นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ สมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่ เอา600 บาทนะพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋า มีนี่ครับพี่ นี่ พระนารายณ์ทรงปืนนี่เนื้อชินสนิมแดงโคตรสวยเลย สนิมแดงรู้ว่า นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเอา600 บาท600 บาท600 บาทจ้ะพี่จ๋า600พี่ นี่ครับพี่พระชัยวัฒน์ครึ่งซี่ครับหล่อโบราณครับสมเด็จท่านเจ้าพระคุณศรีสนวัดสุทัศน์นี่ครับพี่ นี่ เอา600 บาทพี่นี่เนื้อทองทิพย์นะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยพี่ เอา600 บาทจ้ะพี่600จ้า พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า เนื้อชินเงินนะพี่ พระพิจิตรเกตคดนี่โคตรน่าใช้เลย สายเหนียวคงกระพันนี่เอา600เนื้อชินเงินนะ นี่สุดยอดเอา600 600 บาทพี่ นี่ครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดโคตรเก่าเลย เอา600 บาทจ้ะพี่ ผมเอา600 บาทจ้ะพี่600 600จ้ะพี่600นะ นี่ครับ นี่ครับพี่ พระปิดตา หลวงพ่อทับวัดทองยอดนิยมในหัวจรวด เนื้อสำริด นี่ เอา600 บาทพี่600 600 บาทจ้ะพี่จ๋า เต่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าพี่เนื้อตะกั่วนะเก่าๆแบบนี้เลยพี่น่าใช้มากพี่โคตรเก่าเลย ตูดมีตะกรุดฝังด้วย นี่ครับเห็นบ้านมีตะกรุดเก่าๆปู่สุขจ้ะ นี่ครับ เอา600 บาทจ้ะพี่600 600 บาทจ้ะพี่จ๋า นี่ครับรูปหล่อโบราณหลวงปู่ไข่ หล่อโบราณหลวงปู่ไข่ หล่อโบราณหลวงปู่ไข่ครับพี่ แป๊บนึงนะไข่ทองผมก็ลืมเลยพี่น่าจะไม่ใช่หลวงปู่ไข่อะพี่โทษทีนะ อ๋อต้องกลับขอโทษทีพี่หลวงพ่อทองนี่ฮะนี่ครับหลวงพ่อทองพ่อทองวัดราชโยธาหล่อโบราณที่รุ่นแรก หล่อรูปเหมือน แม่ โถชีวิตต้น <laughs> ก็ต้องขอโทษทีครับ ไม่ใช่เซียนนะพี่นี่ครับรุ่นแรกครับรุ่นหนึ่ง นี่ครับพี่นี่ครับพูดผิดพูดถูกด้วยเลย เอา600 บาทแต่พี่600ครับพี่600นะพี่นะ พี่600นะจ๊ะ นี่ครับ หลวงปู่ทวดปี05เนื้อสบู่เลือดครับ เอา600บาทจ้ะพี่600บาทนะพี่นะ600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า600นะพี่นะพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักพี่โทรมา นี่ครับปู่ทวด2497องค์นี้หัวจะบินหน่อยนะพี่เสียดาย นี่ครับองค์นี้เอา500พอ500ไปทางบวก50 บาท2497นะพี่นะ พี่ดูเม็ดแรกนี่ยิบยับยิบยับเลยพี่นี่ครับ ถึงหัวจะบินไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะพี่นะหลวงพ่อครับเขาหักครึ่งอะไรครึ่งเขายังขายเป็นล้านนี่ครับเอา600 600องค์สวยก็มีได้มาคู่กัน แล้ว497โอ้โหด้านหลังพี่ยิบยับยิบยับเลย นี่เห็นไหม เอา600จ้ะพี่600 600จ้ะพี่600จ้าพี่ชอบพี่โทรมา 0947570556 นะจ๊ะนะจ๊ะพี่จ๋านะจ๊ะพี่ชอบพี่อย่าลืมนะแล้วมีพอทันขายนะพี่นี่ครับ หน้าลิงก้นอู่ครับเลี่ยมเงินครับเอา1,600หายากมากพี่นี่ครับ สุดยอดออกวัดสวนขันนะพี่ยอดนิยมนะฮะนี่ครับพี่ นี่ หน้าลิงนะพี่นะฮะก้นอู่พี่นี่ครับ สุดยอดเลี่ยมเงิน เลี่ยมเงินหนาๆเลยพี่นี่ครับเอา 1,600 ครับพี่พ่อท่านขายพ่อท่านขายครับพี่ 1,600 บาท 1,600 นะครับพี่แล้วมีหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับพี่ออกจากวัดนะเลี่ยมเงินหนาๆแล้วครับเบ้าคลิปบล็อกสวยๆ นี่ครับเอา 1,600 บาทเลี่ยมเงินพี่ นี่นวะนะเนี่ยฮะเอา 1,600 บาท 1,600 บาทจ้ะพี่โอ้โหโคตรน่าใช้เลยอุ้ยโคตรน่าใช้เลยพี่นี่ครับ 1,600 บาทจ้ะพี่เนี่ยครับ สุดยอดนี่ครับพี่ 1,600 บาทจ้ะพี่ชอบพี่โทรมาครับ 0947570556นะพี่นะพี่ชอบไหนพี่อย่าลืมโทรมานะสวัสดีครับพี่